ธนาคารไทยพาณิชย์ สร้างอนาคตไทยด้วยความเป็นไทย
แม้สวนโมกขพลารามแห่งนี้จะย่างก้าวสู่ปีที่ 70 แห่งการก่อตั้งแล้วนะครับ แต่ปณิธานในการมุ่งมั่นรับใช้และทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาและมวลมนุษยชาติของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ก็ยังคงดำรงอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ สวนโมกขพลารามในความหมายทางรูปธรรม หมายถึงวัดที่เต็มไปด้วยต้นโมกและต้นพลา แต่ความหมายในเชิงนามธรรมแล้ว ที่นี่คือสวนป่าอันเป็นกำลังแห่งการหลุดพ้น ด้วยแนวคิดที่ว่าอยู่กับธรรมชาติดำรงชีวิตที่ติดดิน หยุดการพัฒนาทางด้านวัตถุ เพื่อรักษาสภาพความเป็นป่าไว้ให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดความเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมะและเผยแผ่ธรรมะ ซึ่งนั่นคือแนวปณิธานหลักของท่านอาจารย์พุทธทาสครับ สวนโมกคือมรดกทางธรรมที่ท่านพุทธทาสได้มอบให้กับคนรุ่นหลัง เพื่อรื้อฟื้นและส่งเสริมการปฏิบัติธรรมตามรอยพระพุทธองค์ ด้วยการฝึกสมาธิอยู่กับธรรมชาติ ศึกษาธรรมชาติ เพื่อให้เข้าใจธรรมะได้อย่างถ่องแท้ครับ ปัจจุบันสวนโมกเป็นสถานที่ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม และเผยแผ่ธรรม ออกสู่สังคมอย่างกว้างขวาง เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยมีผู้สนใจแวะเวียนมาไม่ขาดทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สวนโมกได้ขยายตัวแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเป็นสวนโมกนานาชาติ เพื่อสอนธรรมะให้กับชาวต่างชาติโดยเฉพาะ โดยจัดให้มีการอบรมธรรมะทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติทุกๆเดือน สวนโมกขพลารามถือกำเนิดด้วยพลังแห่งศรัทธาและปัญญาที่เห็นธรรม และจะดำรงอยู่ต่อไปในอนาคต ด้วยความประจักษ์แจ้งในแก่นธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า นี่คือเจตนารมณ์ของสวนโมกขพลารามแห่งนี้ ที่จะทำหน้าที่ประกาศความสุขนี้อย่างเข้มแข็ง แก่มวลมนุษยชาติตลอดไปครับ